ตัวอย่างที่ 3 ของการใช้งานตัว Automatic Feature Recognize นะครับ ในส่วนของตัว Chamfer Recognize นะครับ ในตัวอย่างนี้นะครับเป็นงานลักษณะของตัว Multi Side นะครับ Multi Side อย่างนี้นะครับ อย่างเช่นตัวอย่างนี้นะครับ ถ้านะครับเรายังไม่มีในส่วนของตัว Automatic Feature Recognize นะครับ ผู้ใช้งานต้องใช้ตัว Profile นะครับ ในการวาง Operation เพื่อที่จะให้ได้ tool path นะครับตามเส้นขอบลักษณะนี้นะครับ ผู้ใช้งานก็ต้องกำหนดนะครับหลาย Operation เลยนะครับในส่วนนี้ อีกจุดหนึ่งที่เป็นจุดที่นะครับต้องใช้ผู้ใช้งานนะครับ เป็นตัวกำหนดอย่างเช่นในส่วนของตัวการกำหนดในส่วนของตัว geometry ของตัวเส้นที่จะเดินกลับของ profile นะครับ ผู้ใช้งานต้องมากำหนดนะครับในส่วนของตัว chain ที่ 1 chain ที่ 2 นะครับ start end เองนะครับ ในกรณีที่เราต้องการให้ tool chamfer นะครับหลบผนังด้านนี้นะครับ ผู้ใช้งานต้องกำหนดในส่วนของตัวเข้างานออกงานเองนะครับ แต่ถ้าเกิดเรามีนะครับตัว chamfer recognize ในเวอร์ชันใหม่นะครับ เราสามารถที่จะลดนะครับ operation ที่เราทำ1 2 3 4 5 6 7 พวกนี้ได้นะครับ อย่างเช่นผมลอง ใช้ในส่วนของตัว recognize นะครับ chamfer recognize นะครับ ผมใช้ตัว new geometry นะครับ ผมลองใช้กำหนดอย่างเช่นผมกำหนดบอกว่าให้หานะครับ โอเคนะครับ จากนั้นผมก็บอกว่า ในส่วนของตัว recognize นะครับ ไม่ให้ detect นะครับ สิ่งที่เล็กกว่านะครับ diameter 17.5 นะครับ ผมคลิกที่โมเดลนะครับ ผมให้ซอฟต์แวร์มันอัตโนมัติหาในส่วนของตัวขอบโมเดลพวกนี้ให้นะครับ ผมกด โอเคนะครับนำไปใช้งานในส่วนของ tool นะครับ ผม select tool นะครับ ผมใช้ tool diameter 6 มิลนะครับ chamfer นะครับ select level ผมกำหนด chamfer depth 1 มิลนะครับ cutting diameter ผม 1 มิลนะครับ ตัวนี้ก็ safety สัก 2.5 นะครับ ผม calculate นะครับ ผมดู tool path นะครับ อันนี้คือ tool path ที่ได้ นะครับ ผมก็ได้ tool path chamfer แล้วนะครับ จากนั้นถ้าเกิดผมต้องการทำ multi side นะครับ ตัวซอฟต์แวร์ก็มี save copy นะครับ จากนั้นผมเปลี่ยนนะครับ เป็น max 1 position 2 นะครับ ผม new ไป นะครับ ผมลองกดตัวนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับซอฟต์แวร์นะครับยังมี option อย่างเช่นผม select โดยใช้ face selection อย่างเช่นผมว่าต้องเอา face นี้ นะครับ หรือผมเอา face นี้นะครับซอฟต์แวร์ก็จะ select ขอบมาให้นะครับ จากนั้นผมก็กำหนดนะครับทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับ จากนั้นสั่ง save calculate นะผมก็ได้ tool path ในการเดินในส่วนของตัว chamfer recognize นะพวกนี้ นะครับ นี่ก็เป็นหนึ่งความสามารถในเวอร์ชันใหม่ของตัว SolidCAM 2015 ครับ